ถือว่าเราฐานแฟนคลับที่จีนเราก็มีเยอะเหมือนกันตรงนี้
ตอนนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีถ่ายรายการที่ปักกิ่ง
อืม อืม
ตอนนี้ก็ on air มาสี่ตอนแล้ว feedback ดีมาก
เป็นรายการอะไรยังไงพี่
รายการชื่อ Secret of Secret of Beauty นะครับ ครับ ก็สัมภาษณ์ดาราจีนผู้หญิงครับที่ไต้หวัน
อืม
พิธีกรเอง
พิธีกรมีบี้คนดิมีบี้หนึ่งคน แล้วก็เกาหลี คนหนึ่งแล้วก็คนไต้หวันคนหนึ่งพิธีกรทั้งหมดสามคน
ต้องไป เป็นงานต่อเนื่องไหมคะ
ใช่ครับ เดือนหนึ่งไปสามรอบ
เดือนหนึ่งสามรอบ
อ๋อก็คือเป็นเป็นงานยาวที่นู่นเลยใช่ไหม
อือหือ ใช่ครับ ก็เซ็นสัญญาเขาทั้งหมด เก้า เทป
อ่า
ตอนนี้อีกห้า
อืม
เทปนะครับ แล้วก็อ่าอีก ห้า เทปต้องถ่าย แต่ว่าดูท่าทาง feedback ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวมี season สองด้วย
เออ
อย่างนี้เราต้องไปไปกลับกลับตลอด
ไปไปกลับกลับตลอดเลย
อืมต้องถ่ายที่นู่นตลอด
ใช่แต่ว่ารอบนึงก็พยายามไปไปนานๆ
อืม
เพราะว่าจะได้ถ่ายหลายเทป แต่บางทีคิวของนักแสดงที่จีนก็ยากอยู่เหมือนกัน
เป็นไงบ้างได้ไปสเออ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราไหมคะได้
ดีมากดีมาก แต่ว่าจริงๆต้องขอบคุณ Club Friday เพราะว่า Club Friday ไปบูมที่จีนพอไปบูมที่จีนแล้วคนก็เห็นเยอะ
อืม
เขาก็เห็นว่า เอ้าบี้ก็เป็นคนไต้หวันนี่ เฮ้ย เอามาเป็นพิธีกรดีกว่า โชคดี
มีพูดภาษาไทยที่นู่นบ้างไหมคะ
อืม
มีแค่สวัสดีครับ <laughs> มีก็ออกมาเราความเป็นคน
เออ
อ่า
ไทยแล้วก็ สวัสดีครับ我是徐志贤แล้วก็บลาจีนยาวเลย
เออ
ก็คือไปในนามคนไทย
เอออย่าง
เออ
ไปในนามคนไทยเลย
นี้โอกาสที่จะไปแบบ go inter แบบถาวรอะไรอย่างนี้มีไหม
เออเตรียมโกอินเตอร์มีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากไป
เออ
แล้วมีอุปสรรคอะไรไหมเพราะว่าเออได้เพราะว่าเราไปทำร่วมกับหลายชาติ
มีใครติด
เพราะว่าตอนนี้บี้เอ่อมี
เลย
cast เดี๋ยวเขากำลังจะ cast หนังจีนที่นู่นด้วย
อืม
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะอยากทำมานานมากแล้ว
ที่เตรียมตัว cast
ครับ เดี๋ยวที่จะไปถ่ายที่จีนประมาณเทปหกหรือเจ็ดเนี่ยเขาจะจับ cast
อืมรายละ
ตัวละคร
รายละเอียดเป็นไงบ้าง
รายละเอียดเขาบอก
บอกได้เยอะไหมคะ
พอพอแง้มๆได้ไหม
character อะไรยังไง
ยังยังยังเขาก็บอกว่าเขาบอกได้แค่ว่ามีหนังจีนหรือเป็นละคร
อืมละครจีนเลยที่นู่น
ถือว่า
yes
ไปสร้างกลุ่มแฟนคลับเพิ่มอีกจะไปเตรียมไปดังที่นู่นอีกรอบนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็หลังจากซีรีส์ไปดังมาแล้วอะไรอย่างงี้
ก็เรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆขอขอให้ ขอให้ทุกๆอย่างมันไปได้เรื่อยๆอะก็คือ
อืม
ไม่ตกพอดี <laughs> ใช่ใช่ให้มันแบบคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องบูมทีเดียวอะไรอย่างงี้
อืม
และ
ก็ได้
เป็นอืม
แล้วอย่างงานที่ไทยอะครับ
งานที่ไทยตอนนี้ก็เดี๋ยวมีละครอีกสองเรื่องครับ
อืม
ช่องสามกับ Workpoint ที่กำลังจะเปิด
อืมก็ได้ทุกภาคเลย
ละคร
ถือว่างานก็แน่นขนาดนี้ต้องไปเมืองนอกด้วยทั้งไทยด้วยอย่างนี้หมูแบ่งเวลาไงอะ
ก็นั่นแหละตามตารางเลยครับ <laughs> ครับ
อย่างนี้เหนื่อย
ถามถึงเรื่องวันแม่ที่ผ่านมาเลยแล้วกัน
ถามเรื่องวันแม่อ่ะ
อืม
ครับผม
เออพากิฟไปหาคุณพ่อคุณแม่
กิฟต์ยังไงคะ
ครับ เพราะว่าแม่กิฟเขาไปญี่ปุ่นก็ทิ้งกิฟ
เออ
อื
<laughs> ก็เลยไปหาแม่ผม
ม
คุณพ่อคุณแม่เราว่าไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างได้เออ
น่ารัก
เขาได้พูดคุยได้พูด
คุณพ่อคุณแม่ชอบ
มีแซวไหมคะ
คุยอะไรกัน
คุณแม่
ว่าเป็น
สนุกสนานไหม
ชมเออว่าที่
ว่าที่แฟนของพี่ชาย
สะใภ
ไม่นะเขาถามว่าเออบี้ขอเป็นแฟนหรือยังบี้บอกว่ายังยัง
้
อืม
อืมคุณแม่มีแซวไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่มีแซวไหมเหรอคุณแม่ไม่ค่อยแซวอยู่แล้ว
ทำไมถึงแบบถึงถามเราแบบนั้นนะคะทำไมถามว่าขอเป็นแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะว่าผมชัดเจนอยู่แล้วเวลาถ้ามีแฟนก็ต้องขอก่อน
อืม อืม
อืมแต่ว่าแม่ก็ดูว่าเราขอเป็นแฟนหรือยังตอนนี้แบบคุยกันถึง ถึงไหนแล้วเลย
อืม
แสดงว่าท่านก็ชอบกิฟต์เขา
ชอบแล้วท่านเป็นคนที่ชอบคนยากด้วย
เออถือว่าถือว่าเข้ากันได้ดีไหม
อันนี้เขาเรียกว่าผ่านด่านคุณแม่
เข้ากันเออผ่านด่านอยู่นะ
อืม
ผ่านได้ไหม
<laughs> ผ่านนะผมว่ากิฟผ่าน
แต่ที่เห็นเห็น
เพราะว่าเจอคุณพ่อคุณแม่ก็สองสามสี่ครั้งแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบตลอด
อืม
กุ๊บกิ๊บยังมีเขินๆเกร็งๆอยู่บ้างไหมคะหรือว่าเจอบ่อยแล้ว
นางเป็นคนไม่เขินอยู่แล้ว
นางมั่น
<laughs> นางไม่เขินตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว
เออ
อืม
<laughs> นางก็เป็นของนางครับ
เออ
อืม
ก็แสดงว่ายึดแล้วแหละตำแหน่งแบบสะใภ้
ว่าที่แฟนใน
เออ
ว่าที่อะไร
อนาคต
วันที่แฟนวันที่สะใภ้
อย่างงี้
เอาว่าที่แฟนก่อน
แล้วแหละ
แล้วถึงเวลาถึงเวลาเดี๋ยวจะขอครับ
เออ โอ้
อืม
ย
ต้องมีซีนโรแมนติกอะไรอย่างงี้ป่ะคะขอเป็น
เออ
เออ
แฟน
ขอเป็นแฟนหน่อย
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน
อืม
ฮะ
มีแซวๆไหมคุณกิ๊ฟมีแซวๆไหมเมื่อไหร่จะขอเป็นแฟน
เออ
ไม่ไม่กิฟเขาไม่พูดอยู่แล้วคือคือเราสองคนก็ตกลงกันว่า
อะไรเงี้ย อื ม
ก็ถึงเวลา feel มันมาเดี๋ยวขอเลยอืม
อืม อืม
แต่ดูดูเหมือนมันภาพมันค่อนข้างชัดบี้ทำไมเราถึงแบบเออไม่เรียกสักทีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนแบบว่ากักไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงๆภาพมันค่อนข้างชัดแต่มันก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับจูนกันอยู่ฮะเพราะว่านิสัยสองคนค่อนข้างที่จะแตกต่างอยู่แล้ว เนาะก็ พยายามให้ทุกอย่างมันลงตัว
อืม
จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
เราพยายามจะจูนกันให้ได้มากก่อนถ้าเป็นแฟนอย่างนี้ป่ะคะ
อืม
ใช่ครับพยายาม
เพราะอยากจะคบนาน
ก็คบใครก็อยากคบนานๆอยู่แล้ว
อืม
อืมยังเหลืออะไรที่ยังจูนเข้าไม่ได้บ้างไหมคะ
ฮะน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่า
ๆโลกส่วนตัวอย่างนี้ป่ะคะ
อืมก็มีทุกอย่างนะนิสัยส่วนตัวบ้างไลฟ์สไตล์บ้าง
อืม
ความคิดบ้างทุกอย่างเลยมันยังมี
อืม
บางอย่างที่เราเสียดสีอยู่บ้างนะฮะ
อืม
เสียดสี
สี
ใช่ไหมใช่ปะถ้าภาษาจีนเขาเรียกหมูชาเสียด
สี เออ
เออเออยังยังยังไม่เข้ากันอะไร
เสียดสีเกิดเสียดสีก็คือแบบ
ยัง
เงี้ย
เหมือนแบบ
ไม่เข้ากันยังไป
เออไม่เข้ากันไม่
เออ
ยังไม่ balance
ลงตัวกัน
เออแต่ก็
อืม
เรื่อง
เห็น
เดี๋ยวฮัลโหล
เห็นลงรูปหวานหวานบ่อยนะอะไรอย่างเงี้ยลงรูปแกล้งกันบ่อยมากเลย
เรียนลงรูป เออ
ใช่ชอบแกล้งชอบแกล้ง
อืม
จะ แข่งกันแกล้งขนาดนี้ จะทำให้แฟนคลับฟินไปมากกว่านี้ไหม
ไม่หรอกก็ ไม่คือคือเราเราชอบลงรูปแล้วแบบเล่นกันแกล้งกันอยู่แล้วเออมันก็ดูเป็นอะไรที่เหมือนจริงๆมันก็มีแฟนๆแบบอาบี้อากิฟอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบ
มอง
เราก็โพสต์ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังมีห้ามเขาไหมเขาชอบลงเซ็กซงเซ็กซี่อะไรบี้ยังดีดอยู่ไหมครับ
ไม่น่าจะไม่ไม่ต้องห้ามแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะ <laughs> อะไรนะ
แสดงว่าไปคุยกันแล้วหลังจากก่อนหน้านี้ที่แบบว่าไม่ค่อยพอใจที่เขาลงบ่อยแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่พอใจเลย
อืม
เป็นการแซวเล่น
ใช่หวงหวง
ห่วง
อ๋อห่วงไงเอออยากเก็บไว้ดูคนเดียวงี้
<laughs> ฉันมาถึงไม่ใช่
เขาเห็นเราห่วงแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างคะเหมือนว่าเอ้ยมองอะไร
เออ
เขาก็หัวเราะเขาหัวเราะแต่เขาก็ทำตามนะดีอันนี้ดี
อืม อืมแสดงว่าปรับกันคนละครึ่งทางเรื่อยๆเนาะ
เราเองอะค่ะต้องลด การโชว์บ้างหรือเปล่า
มองไม่มีอะไรโชว์เราไม่ค่อยโชว์อยู่แล้ว
เออ
อือฮะ
อืม
โอเคเนาะ